สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ อยู่แบบสบายๆง่ายๆ ที่บ้านของตัวเองนะคะ ปลอดโควิดนะคะ ทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะ โชคดีนะคะ วันนี้จะมาทักทายเรื่องการประกันโควิดนะคะ เราทำแบบง่ายๆ เริ่มต้นเพียง 260 บาทเท่านั้นนะคะ ก็คุ้มครองถึง 50,000 แต่ครูการทำไว้ 150,000 เฮ้ย ดีใจจังเลย แต่เราไม่ได้ติดนะคะ เราอยู่บ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ ทำประกันโควิด ถ้าคนไหนประกันตัวเอง ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ โดยเราไม่ออกไปไหนเลย เราก็จะปลอดภัย แต่เราทำเพื่อป้องกันตัวเอง เซฟตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองนะคะ โดยเราทำประกันโควิดนะคะ แค่เพียง 260 บาทเท่านั้น ถ้าเราติด เราก็จะได้ 50,000 เขาจ่ายให้ทันทีเลยนะ แต่ครูการประกันไว้ 150,000 โอเค ถ้าไม่ติด เราก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร นั่นคือการประกันชีวิตของตัวเอง รักตัวเอง จึงทำไว้ ไม่เสียหลาย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเราให้กำลังใจตัวเอง เราไม่ติด เราทำงานต่อไป ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือคนอื่น ให้คนอื่นมีความสุข ถ้าเขามีความสุข เขาสบาย ก็ยังดีอ่ะนะคะ ถ้าใครไม่รักตัวเองก็ไม่ทำประกันไว้นะคะ คนที่เรารักตัวเอง เราจะประกันชีวิตของเราตัวเองไว้จะดี และขอฝากทุกๆคน การป้องกันตัวเอง เซฟตัวเอง จะดีมากๆ นี่คือการใช้ในชีวิตประจำวัน ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็จะมีความสุข เราไม่รวย แต่เราทำได้ เราสวดมนต์ เราไหว้พระ ขอพร ให้กำลังใจตัวเองในการทำงานในชีวิตของตัวเอง ไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยเหลือเราได้นอกจากตัวเราเองนะคะ ที่บ้านเราเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุข <laughs> ภายในบ้านเรา ไม่ต้องไปกังวลถึงคนอื่น แต่เราต้องทำประกันชีวิตของเราไว้นะคะ แค่เพียง 260 บาทเท่านั้น ชอบกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ และจะบอกข่าวดีให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชมบ้านตัวเอง ชมบ้านตัวเอง <laughs> ค่ะ เป็นสิ่งที่ดี เราทำความดีให้คนอื่น เขามีชีวิตที่ดี รวยรวยรวย ทุกคนทุกคนนะคะ สาธุ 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 ขอบคุณค่ะ